สวัสดีครับ พบกับคุยตามใจlove by แอดมินจินนะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับสถิตินะครับ สถิติอาจจะเก่าๆหน่อยแต่ก็น่าสนใจนะ เพราะว่า ผมก็เคยสนใจเหมือนกันว่านักเตะคนไหนที่ได้แชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลมากที่สุดนะครับ แชมป์ลีกสูงสุดนะ เอาเฉพาะแชมป์ลีกสูงสุดก็ต้องบอกว่า ความจริงอ่ะมันมีคำตอบอยู่แล้วหลายๆคนคงรู้ แต่ลองไปไล่ลำดับกันตั้งแต่อันดับสิบไปถึงอันดับหนึ่งนะครับ ว่า ใครนะจะเป็นนักเตะที่ เคยได้แชมป์ลีกกับสโมสรลิเวอร์พูลมากที่สุดนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้น่าจะอยู่ได้อีกยาวเลย เพราะว่า กว่าจะทำลายสถิติหรือเข้ามาติดอันดับเนี่ย นักเตะชุดปัจจุบันต้องคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกสี่สมัยขึ้นไปนะ ถึงจะเข้ามาอยู่ในกลุ่ม กลุ่มนี้นะครับ ก็ไปไล่กันตั้งแต่ อันดับ จริงๆต้องบอกว่าจะจัดสิบอันดับนะ แต่ว่าเพราะว่าอันดับที่เจ็ดเนี่ยมันมีร่วมกันถึงเก้าคนด้วยกันนะครับ เลยต้องเป็นสิบวงเล็บสิบห้านะ เพราะว่ามีสิบห้าคนที่เข้ามาอยู่ใน ท็อปสิบห้านี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่อันดับเจ็ดร่วมนะครับ ก็มีเก้าคนนะที่ได้แชมป์ทั้งหมด ห้าสมัยด้วยกันนะ ต้องบอกว่าเป็นยุคทองของลิเวอร์พูลนะ กลุ่มนี้ต้องอยู่กับสโมสรอย่างน้อย หกเจ็ด ปีขึ้นไปนะครับ จริงๆต้องบอกว่าสี่สมัยก็เยอะนะ ในรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นยุคทองของลิเวอร์พูลนะ แต่ว่าคนที่ผ่านเกณฑ์ได้แชมป์ห้าสมัยนะครับ เราก็ต้องไป อาจจะลงรายละเอียดได้ไม่เยอะนะ เพราะว่า ตรง นี้มีหลายคนเหลือเกินนะครับ ก็จะมีนะครับ เรคีเมนต์นะครับ เอียนรัตนะครับ เอียนคาราแกนนะครับ สตีฟไฮเวย์นะ เลเคนเนดีนะครับ อลันเคนเนดีนะ เค้กจอห์นสตันนะครับ มาร์คลอเรนสันนะครับ แล้วก็แกรมซูเนสนะครับ นี่ก็คือกลุ่มเก้าคนนะครับ ที่ได้แชมป์ทั้งหมดห้าสมัยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงรูปทั้งหมดนะ เพราะว่าย่อยมากนะครับ มีหลายคนเหลือเกิน แล้วก็มีช่วงคาบเกี่ยว แล้วก็อยู่ด้วยกัน กับช่วงปลายกับช่วงต้นนะ กลุ่มนี้ก็จะอยู่กับลิเวอร์พูลค่อนข้างนานนะครับ แต่ว่าก็อาจจะ ไม่นานพอเท่ากับ คนที่อยู่ในช่วงที่ประสบความสำเร็จพอดีนะครับ ตั้งแต่อันดับ ต่อไปนี้นะครับ จากอันดับเจ็ดนี่ก็กระโดดมาอันดับสี่ร่วมเลยนะ เพราะว่ามีคนที่ได้แชมป์หกสมัยทั้งหมดสี่คนด้วยกันนะครับ คนแรกที่จะพูดถึงก็คือรอนนี่วีแลนนะครับ ก็ดาวเตะที่เกิดในดับลินนะครับ ประเทศสาธารณรัฐไอร์แลนด์นะ ก็ได้แชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลในปี หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง นะ แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบสี่ นะครับ ก็ชุดแชมป์ลีกสามสมัยติดต่อกันนะครับ แล้วก็ได้แชมป์ปี หนึ่งเก้าแปดห้า แปดหก แปด แปดเจ็ด แปดแปด นะครับ แล้วก็ แปดเก้า เก้าศูนย์ ตรงนี้ก็มีขั้นอยู่หนึ่งปีนะ ก็รวมกัน หก สมัยนะครับ ถือว่าถือว่าอยู่ในทศวรรษที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งต่อเนื่องทีเดียวครับ ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงนะครับ มาเพิ่มเติมเนาะ ก็วีแลนนี่ถือว่าเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย น่าจะแย่งตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต้นๆนะ แล้วก็ เคยไปทดสอบฝีเท้ากับแมนยูนะ แต่ว่าสุดท้ายนะลิเวอร์พูลเอาจริงเอาจังในการดึงตัวมาร่วมทีมมากกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็น ชัยชนะและการ ดึงตัวที่คุ้มค่าสำหรับลิเวอร์พูลจริงๆครับในช่วงเวลานั้นนะครับ อันดับสี่ร่วมคนต่อมาคือบูสกอปเบลล่านะครับ ก็ได้แชมป์ต้องบอกว่าช่วงเวลาเดียวกับรอนนี่วีแลนเลยนะครับ ก็คือหกสมัยในระยะเวลาเดียวกันนะ ก็ได้แชมป์สามสมัยก่อนตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง แปดสอง จนถึง แปดสี่ นะครับ แล้วก็มีปี แปดหก นะครับ แปดแปด แล้วก็ เก้าศูนย์ นะ ถ้าใครดูประวัติกอปเบลล่ามาก่อนนะครับ จะรู้ว่าเขาย้ายมาจากทีมที่อาจจะดูแปลกนิดนึงนะครับ ก็คือ แวนคูเวอร์ ไวท์แคป ในแคนาดานะ แต่จริงๆแล้วอ่ะกอปเบลล่าเนี่ยมีเส้นทางที่เกือบมาเล่นในอังกฤษก่อนนะครับ เพราะว่าเขาทำผลงานได้ดีนะสำหรับผู้รักษาประตูชาวซิมบับเวนะในเซาท์แอฟริกาตั้งแต่อายุ ยี่สิบ แล้วแหละ เกือบถูกรอนแอตกินสันนะครับ ดึงตัวมาเวสต์บอมวิดอันอันสเปียนนะ ตอนนั้นในอังกฤษก็ถือว่าเป็นทีม ใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะฟุตบอลอังกฤษตอนนี้ก็ยังเป็นนะครับ ก็คือเขาไม่ได้ work permit นะครับ หรือใบอนุญาตทำงานนะครับ เลยต้อง อ่าไปเล่นในทีมอื่นๆนะครับ หลายๆทีมนะครับ ก่อนที่ทางด้านบ๊อบเพสลีย์จะดึงตัวมาร่วมทีมลิเวอร์พูลนะครับ ก็แฟนบอลลิเวอร์พูลน่าจะจำได้ในคลิปในตำนานก็จะเป็นการ ทำท่า spaghetti leg นะครับ ในนัดชิงยูโรเปียนคัพนะครับ กับโรม่าที่ลิเวอร์พูลชนะในการดวลจุดโทษนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ประสบความสำเร็จที่สุดในสโมสรลิเวอร์พูลครับ และอันดับสี่ร่วมคนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเคนนี่ดาวกริสนะครับ คิงเคนนี่ของเรานะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ว่าชื่อจริงของเขาอะไม่มีคำว่าเคนนี่นะ แต่ว่าชื่อจริงของเขาคือเคนเนตแมทเทียสันดันกิสนะครับ แต่คนอังกฤษเรียกเคนนี่จนชินปากแล้วแหละ ก็ จงไม่มีใครเรียกเคนเนตกันอีกแล้วนะครับ ดาวกิสนี่มีข้อโต้แย้งนิดนึงนะ ถ้ามองว่าในแง่การเป็นนักเตะเนี่ย เขาก็ได้แชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลทั้งหมด หก สมัยด้วยกันนะครับ คือเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบ แปด เจ็ดสิบเก้า นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ นะครับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสอง แปดสิบสาม นะครับ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แล้วก็ แปดสิบห้า แปดสิบหก นะ ที่ว่าโต้แย้งนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ เพราะว่าถ้านับช่วงที่เขาเป็น ทั้งผู้เล่นผู้จัดการทีมนะครับ จะมีปีหนึ่งที่ซ้อนทับกันนะ แล้วก็ต้องบอกว่าได้แชมป์ในฐานะผู้จัดการทีม อีกสามสมัยด้วยกันนะครับ แต่ก็มีฤดูกาลที่ซ้อนทับกันอยู่ ถ้านับจริงๆนะ เขาได้แชมป์ดิวิชั่นหนึ่งกับลิเวอร์พูลเนี่ยรวมกันทั้งหมด แปด สมัยนะครับ แต่ว่าเอาเฉพาะสมัยเป็นนักเตะละกันนะครับ ก็จะได้ทั้งหมด หก สมัย ไม่งั้นนี่อาจจะเบียดขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งเลยนะ และยังไม่นับว่าจริงๆดาวกิจเนี่ยประสบความสำเร็จในสกอตแลนด์ไม่น้อยนะ ได้แชมป์กับเซลติกมาแล้ว สี่ สมัยนะครับ เป็นผู้จัดการทีมยังไปได้แชมป์กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์อีกหนึ่งสมัยนะครับ ก็สมควรกับการเป็นคิงจริงๆครับสำหรับ เซอร์เคนนี่ดาวกริสนะครับ แต่ตรงนี้เราจัดเป็นอันดับนักเตะนะ ก็ให้มาอยู่ที่อันดับสี่ละกันครับ ที่ต้องแยกอย่างนี้นะ เพราะว่าบางทีอ่ะมันมีหลายคนประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลนะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเขาอยู่ในหน้าที่อื่นๆนะ บางช่วงอาจจะเป็นนักเตะ และบางช่วงจะเป็นแมวมองอย่างรอนยีตนะครับ หรือว่าเป็น เบื้องหลังหรือเป็นทีมโค้ชนะ อย่างบ๊อบเพสลีย์เนี่ยถือว่ามีส่วนกับความสำเร็จของลิเวอร์พูลเยอะมากนะครับ เอาเฉพาะสมัยนักเตะก็ได้แชมป์ลีกหนึ่งสมัย สมัยเป็นผู้จัดการทีมก็ได้หกสมัยไปแล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าโอ้จริงๆนะถ้าจัดตรงนี้ก็จะได้เจ็ดสมัยนะ ถ้าไปรวมหน้าที่อื่นก็อาจจะยิบย่อย แบบนี้นะเยอะมากเกินไปนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าเออจัดเฉพาะตอนเป็นนักเตะดีกว่า ดังนั้นบ๊อบเพสลีย์ก็เลยไม่อยู่ในกลุ่มอันดับที่เราจัดในวันนี้ครับ ไปต่อที่อันดับสามคนเดียวโดโดนะครับ ก็คือฟิลทอมสันนะครับ อดีต รักษาการผู้ช่วยรักษาการผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่เคยเป็นผู้ช่วยของเชลาอูริเย่นะครับ ตอนเป็นนักเตะนี่ก็ได้แชมป์กับลิเวอร์พูลนะครับ แชมป์ลีกนะ เจ็ดสมัยด้วยกันนะครับ คือตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า นะครับ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ นะครับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แล้วก็ แปดสิบสอง แปดสิบสาม ครับ ทอมโม่นี่ถือว่าเป็นคนที่มี character โดดเด่นในสนามมากทีเดียวนะ ประเดิมสนามเกมแรกก็เป็นเกมแดงเดือดเลยครับ แล้วก็เริ่มต้นอาชีพเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขาเล่นเป็น มิดฟิลด์นะครับ หรือว่าเล่นกองกลางนะครับ แล้วก็เริ่มถอยมาเล่นกองหลังในช่วง ต่อมาของอาชีพนะครับ ก็เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างแน่นอนดุดันนะครับ มีช่วงเวลาที่เขาได้ชูถ้วยยุโรปกับสโมสรลิเวอร์พูลด้วยนะ ถ้วยรางวัลนี้ถ้ารวมรายการอื่นๆนี่ก็ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเยอะมากนะครับ กับลิเวอร์พูลครับ และมาที่สองอันดับสุดท้ายนะครับ ก็เป็นอันดับหนึ่งร่วมนะครับ เพราะเนื่องจากมีสองคนที่ได้แชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลในฐานะนักเตะนะครับ มากที่สุดเท่ากันแปดสมัยนะครับ คนแรกนะครับคือฟิลนิวนะที่เล่นฟุตบอลเกือบสองทศวรรษทีเดียวนะครับได้แชมป์ลีกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบสี่นะครับแล้วก็แปด สิบห้าถึงแปดสิบหกนะ ที่เด่นกว่านั้นก็คือได้แชมป์ยูโรเปียนคัพกับลิเวอร์พูลสี่สมัยนะเฉพาะ เฉพาะในแชมป์ลีกก็ถือว่าโหดแล้วครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษเลยทีเดียวนะครับสถิติการลงเล่นกับลิเวอร์พูลก็เยอะนะหกร้อยห้าสิบนัดเนี่ยติดอันดับเจ็ดนะ ในอันดับต่างๆนี้ต้องบอกว่า อยู่ในกลุ่มท็อปของตารางลิเวอร์พูลในหลายๆชาร์ตนะครับสำหรับฟิลนิวนะครับ และอันดับหนึ่งร่วมอีกคนของเราในวันนี้นะครับคืออลันแฮนเซ่นนะ นักเตะที่ลงเล่นหกร้อยยี่สิบนัดให้กับลิเวอร์พูลนะครับและคว้าแชมป์ลีกไปทั้งหมด ด้วยกันแปดสมัยนะครับ ก็มีเวลาที่คาบเกี่ยวกับฟิลนิวแต่ก็ต้องบอกว่าอ่า ตามมาทีหลังนะครับก็ถือว่าได้แปดสมัยช้ากว่านิดหน่อยนะ แฮนเซ่นนะครับได้แชมป์ลีกในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า แปดสิบนะครับ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบสี่นะครับ แปดสิบห้า แปดสิบหก แล้วก็ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดนะ ต้องบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่จริงๆแล้วอ่ะมีความเก่งกาจเรื่องกีฬาตั้งแต่เด็กๆนะครับ เล่นได้ทั้งกอล์ฟนะวอลเลย์บอลและสควอชนะคือติด อ่า ติดทีมชาติระดับจูเนียร์นะครับทั้งสามกีฬาประเภททั้งประเภทสามกีฬานี้นะก็ต้องบอกว่า ครบเครื่องนะแล้วตอนเล่นต้องบอกว่าเป็น เซนเตอร์แบ็กก็จริงนะแต่ว่าเล่นได้เนียนตานะครับสามารถ ต้องบอกว่าถ้าไปเล่นกองกลางก็น่าจะไม่มีปัญหานะแฮนเซ่นนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในสามนักเตะสกอตนะครับสามประสานสกอตที่บ๊อบเพสลีย์ดึงตัวในรอบ สิบสอง เดือนเท่านั้นนะครับร่วมกับเคนนี่ดอกกิสและก็แกมซูเนสนะครับและช่วยให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จทั้งในลีกและในยุโรป เกือบ เป็นทศวรรษเลยนะครับในยุคนั้นนะครับ ลิเวอร์พูลชุดนี้เทียบกันแล้วถ้ามองถึงสามประสานคนชาติเดียวกันนี้ต้องบอกก็มีอย่างนักเตะบราซิลอยู่สามคนนะเป็นตัวจริงทั้งสามคนเลยก็คืออลิซงเบเกอร์นะครับ ฟาบินโญนะครับแล้วก็ โรเบโตเฟอร์มิโนนะแต่อาจจะย้ายมาในเวลาที่ไม่ได้ไล่เลี่ยกันอย่างตอนนั้นนะแต่เราก็หวังนะว่าจะเป็นรากฐานของความสำเร็จของลิเวอร์พูล ในระยะยาวนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตนะครับจะได้มีโอกาสมาทำคลิปแก้อันนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าต้องรอนานแค่ไหนนะก็ค่อนข้างจะ ยากและก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ นักเตะชุดนี้นะครับ ต้องได้แชมป์รัวๆติดต่อกันอีกเยอะๆเลยนะครับ ถึงจะแบบมีใครเบียดเข้าไปอยู่ในกลุ่มนี้นะ อย่างน้อยๆก็อีก ห้าปีข้างหน้านะ คือแทบจะเร็วสุดเลยเท่าที่จะเป็นไปได้คือ สี่ ปีนะ อันนี้คือตอนจบของคลิปนี้นะครับ เราต้องสู้ฮกกับเหล่าตำนานที่เคยคว้าแชมป์ลีกกับสโมสรลิเวอร์พูลนะ ต้องบอกว่าเป็นตำนานของวงการฟุตบอลในเวลาเดียวกันครับ วันนี้ครับขอลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ